สวัสดีครับ อยู่ผมช่องวัยรุ่น Fishing เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีการทำเหยื่อนะครับ เหยื่อวัยรุ่น Fishing นะครับ เหยื่อปลานิลของเรานะครับ ว่าผสมยังไงนะครับ นานาถึงจะได้ปลานิลนะครับ ไม้บ่อไม้ธรรมชาตินะครับ นานา ว่าไม้บ่อผสมยังไง บ่อเลี้ยง ไม้ธรรมชาติผสมยังไงนะครับ นานา ติดตามได้เลยครับผม สวัสดีครับ ในกรณีที่นานาครับไปตกบ่อตกปลานะครับ บ่อบุฟเฟ่ ปลานิลอย่างนี้นะครับนานาเขาปล่อยเลี้ยงนะครับนานา เคยเป็นปลานิลกระชังอย่างนี้เคยกิน พวกอาหารตามกระชังอย่างนี้นะครับ เหยื่อเรานะครับ ได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนานา เหยื่อวัยรุ่น Fishing นี้นะครับ ตามบ่อปลานิลบุฟเฟ่ปลานิลสายหาบอะไรอย่างนี้นะครับ ผสมน้ำตกได้เลยนะครับผม กินครับนานากินแน่นอนครับ เราลองมาแล้วนะครับผม บ่อนี่ ผสมแค่น้ำนะครับผมเหยื่อเราเข้มข้นมากอยู่แล้วนะครับ ครับนานาต่อไปจะเป็นหมายธรรมชาตินะครับเดี๋ยวสอน การผสมหมายธรรมชาตินะครับ ย้ำนะครับนานา ไม้บ่อคือผสมน้ำตกได้เลยนะครับผม ครับลองดูครับผม ครับนานา ต่อไปจะเป็นหมายธรรมชาตินะครับ หมายธรรมชาติผมแนะนำให้ใช้เป็นลำบ่มนะครับผม หมายธรรมชาติเราต้องใช้ลำบ่มนะครับเพื่อ เพิ่มปริมาณเหยื่อนะครับในการตีหน้าดินนะครับค่อยมีเหยื่อใช้ได้ทั้งวันนะครับนานา แต่ว่าก็คงคุณภาพเหยื่อไว้เหมือนเดิมนะครับวิธีการทำลำบ่มคือนะครับ นี่ครับ ลำเจ็ดขีดนะครับนานา เจ็ดขีดนะครับ เราใช้เวลาบ่มแค่คืนเดียวนะครับนานา ก่อนสมมุติเราไปตกปลาพรุ่งนี้เย็นนี้เราทำไว้นะครับเย็นนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ตกได้เลยนะครับผม คืนเดียวพอครับนานา นี่นะครับลำ ลำเจ็ดขีดนะครับ เจ็ดขีดแล้วก็ นมเปรี้ยวนะครับนะนานายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับหนึ่งขวดนะครับนานา ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ยาคูขวดเล็กๆก็ได้ครับนานา แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับผม เทลงไปนะครับ ต่อลำเจ็ดขีดนะครับนานา แต่ว่าสัดส่วนสามารถ ปรับปรุงแต่งได้นะครับ ลำก็ไม่เกินหนึ่งกิโลครับนานาง่ายๆครับไม่เกินหนึ่งกิโล หนึ่งแล้วนะครับนมเปรี้ยวหนึ่งขวดนะครับ สองกะทิหนึ่งกล่องนะครับกล่องปริมาณเท่านี้ครับ กล่องสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับนานะกล่องหนึ่งนะครับ เทลงไปเลยนะครับผม เทลงไปเลยนะครับ อันนี้เหยื่อก็จะได้ปั้นเล็กๆนะครับนานาเวลาไปตกเราก็ไม่ต้องปั้นใหญ่นะครับ เพราะว่าเหยื่อเรา เข้มข้นแล้วครับนานาเข้มข้นอยู่แล้วครับ แล้วก็ใช้มือคนๆนะครับ ย้ำนะครับนานาบ่มบ่มไว้แค่คืนเดียวนะครับผม ไม่ต้องบ่มนานนะครับ มันจะเปรี้ยวพอดีนะครับนานาลำบ่มเรา บ่มแค่คืนเดียวนะครับนานาแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ไปตก ลำเจ็ดขีดนี่ ต่อเหยื่อวัยรุ่น Fishing สองถุงนะครับนานาหนึ่ง สองนะครับ ต่อเหยื่อวัยรุ่น Fishing สองถุงนะครับเจ็ดขีด นะครับนานา ตอน ถึงเวลาไปส่งค่อยเทนี้ลงนะครับถึงเวลาหน้าบ่ออย่างนี้นะครับนานา ค่อยเทค่อยเท เหยื่อวัยรุ่น Fishing ลงนะครับนานา นานาคนไหนมีขนมปังก็สามารถใส่ได้นะครับนานา ใส่ขนมปังสามขีดนั่นแหละครับ ลำเจ็ดขีดเหยื่อวัยรุ่น Fishing สองถุง แล้วก็ ขนมปังสามขีดครับ ขนมปังปั่นนะครับ ลำนี้ก็ต้องเป็นลำร่อนนะครับนานา ผมร่อนมาแล้วนะครับไม่มีกากอะไรเลยนะครับนานาไม่มีกากเลยนะครับ ลำที่ร่อนอย่างดีนะครับนานา พอผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันหมดแล้วนะครับนา นำไปใส่ถุงนะครับ ถุงเดิมนี่แหละครับนานา นำไปใส่ถุงนะครับ หมักไว้หนึ่งคืนนะครับนานา สมมติเราจะไปตกวันเสาร์ วันศุกร์ตอนเย็นก็หมักไว้นะครับ หมักหนึ่งคืนพอนะครับนานามันจะกลิ่นเปรี้ยวพอดีนะครับ ลำบ่มจะใช้ได้ผลดีนะครับนานา ไม่ต้องหมักนานนะครับผม บางคนหมัก สามสี่ วันก็ไม่เป็นไรนะครับผมแนะนำให้หมักหนึ่งคืนพอนะครับผม จะกลิ่นพอดีนะครับนานา นี่ ส่วนผสมตกหน้าดิน หมายธรรมชาตินะครับผม ลำเจ็ดขีดขนมปังสามขีดแล้วก็เหยื่อวัยรุ่น Fishing สองถุงนะครับผมสองถุง ได้สัดส่วนที่เข้มข้นพอดีนะครับนานา เหมาะสำหรับปลานิลกินนะครับ นี่นะครับวิธีการเก็บนะครับนะ นี่ แค่นี้นะครับนะนะ ง่ายๆครับ แนะนำเวลาไปตกหน้าดินเราก็ปั้นก้อนเล็กๆครับนานาเท่าลูกมะนาวครับนานาเพราะเหยื่อเรา คุณภาพดีอยู่แล้วนะครับนานาเหยื่อเราแพงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องปั้นก้อนใหญ่นะครับนานาปลาก็เข้ามากินได้นะครับ ปั้นก้อนเล็กๆครับเท่าลูกมะนาวเลยครับนานา นี่แล้วก็พัน เอาไว้อย่างนี้นะครับ ก็มัดถุงนะครับนานา มัดมัดมัด แค่นี้ครับนานาแล้วก็เก็บไว้นะครับ นี่เก็บไว้ นะ สมมติเราหมักไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าไปตกเหยื่อวัยรุ่นเหยื่อวัยรุ่น Fishing เทสองถุงปุ๊บ ปุ๊บลำบ่มใส่ เจ็ดขีดปั๊บขนมปังประมาณ สองสาม กรัมครับนะนะสามขีดกำกำกำใส่ คลุกคลุกให้เข้ากันครับนานาตกได้เลยครับนานาปลานิลนี่เยี่ยมมากครับผม ครับแค่นี้แหละครับนานา มาสอนวิธีการผสมของเหยื่อเราเฉยครับนานา เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับนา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 ท่านไหนที่เซียนแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขอโทษด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ ครับผม กดให้ผมด้วยนะครับครับผม